สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AllmightM ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกเรื่องราวที่ทำให้คุณอ๋อได้ในทุกคลิป วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่สำคัญมากๆสำหรับทุกประเทศในโลกนี้ นั่นก็คือทำไมประเทศถึงต้องมีทหาร พร้อมหรือยังครับ เราไปดูกันเลย ทหารคือใคร ทำไมถึงต้องมี ก่อนจะลงลึก เราต้องรู้กันก่อนนะครับว่าทหารคือใคร ทหารไม่ได้เป็นแค่คนถือปืนเหมือนในหนังอย่างเดียว แต่คือกลุ่มคนที่ได้รับการฝึกฝนมาเพื่อปกป้องประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ในสงคราม หรือช่วยเหลือประชาชนในยามวิกฤตต่างๆ เพราะฉะนั้นทหารเป็นเหมือนเสาหลักของความมั่นคงของประเทศ ปกป้องประเทศจากภัยคุกคามภายนอก เหตุผลสำคัญอันดับหนึ่งคือ การป้องกันประเทศจากศัตรูภายนอก ลองคิดดูครับ ถ้าประเทศไม่มีทหาร แล้วประเทศอื่นหรือกลุ่มใดก็ตามที่คิดจะบุกรุกประเทศเราจะทำยังไง ทหารช่วยทำให้ศัตรูคิดหนักก่อนจะลงมือทำอะไรได้จริงๆ การมีกองทัพที่แข็งแกร่งเหมือนเป็นเกราะป้องกันที่ช่วยรักษาเอกราชและเสรีภาพของประเทศนะครับ รักษาความสงบและช่วยเหลือภายในประเทศ ทหารไม่ได้ทำงานแค่เรื่องสงครามนะครับ เวลาที่เกิดภัยพิบัติ เช่นน้ำท่วม แผ่นดินไหว หรือเหตุฉุกเฉินอื่นๆ ทหารจะถูกส่งไปช่วยเหลือประชาชนทันที นอกจากนี้ในบางประเทศ ทหารยังช่วยดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อความขัดแย้ง ดังนั้น ทหารจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างความมั่นคงภายใน ให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ปลอดภัยนั่นเองครับ สร้างอำนาจต่อรองบนเวทีโลก ประเทศที่มีกองทัพที่แข็งแรงจะมีบทบาทมากในเวทีโลก เพราะทุกประเทศล้วนต้องการความมั่นคงและอำนาจทางการเมือง ประเทศที่แข็งแกร่งทั้งทางทหารและเศรษฐกิจจะมีอำนาจต่อรองสูงกว่าในการเจรจาทางการเมือง การค้า หรือการทูต และนั่นทำให้ประเทศมีโอกาสปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะครับ การพัฒนาทางเทคโนโลยีและนวัตกรรม รู้ไหมครับว่าเทคโนโลยีหลายอย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันมาจากการวิจัยและพัฒนาของกองทัพ อย่างเช่น GPS อินเทอร์เน็ต หรือเทคโนโลยีทางการแพทย์ เมื่อทหารลงทุนกับนวัตกรรมใหม่ๆ สิ่งเหล่านั้นมักถูกนำมาใช้ในงานพลเรือนด้วย ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นอย่างไม่รู้ตัวนะครับ และทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมประเทศต่างๆถึงต้องมีทหารยังไงล่ะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากช่อง AllmightM นะครับ ถ้ามีคำถามหรือความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องทหาร สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ